บูมนะครับผมเป็นนักแสดงอิสระครับ TikToker แล้วก็เจ้าของธุรกิจครับ ครับก็บูมก็รู้จักแบรนด์ Yacco มาตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็เห็นเพื่อนคุณแม่ใส่เห็นอาจารย์ใส่อะไรเงี้ยจนกระทั่งตัวเองอยู่มหาลัยก็มีโอกาสได้เข้าไปเดินช็อป Yacco ครั้งแรกนะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์สำหรับบูมก็คือ Genderless คือความสบายใจ แต่งอะไรก็ได้ที่สบายใจคือถ้าเราเห็นยี่ห้อเนี้ยหรือหรือยี่ห้อที่เคลมว่าตัวเองเป็น genderless หรือเป็น unisex อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันคือการที่ you จะหยิบอะไรมาแล้ว you สบายใจที่จะใส่ อย่างยี่ห้อเนี้ยบางชิ้นถ้าแขวนเฉยๆเนี่ย เอ่อเราไม่รู้ว่ามันเหมาะกับเราไหมเลยอะแล้วเราก็เห็นบางคนใส่อาจจะเป็นแบบ รุ่นคุณแม่ใส่เนี่ยเราก็ไม่กล้าใส่แต่ว่าประเด็นคือถ้าเราลองหยิบมาลองแล้วมัน spark joy อะไรบางอย่างอะ ผมคิดว่านั่นคือ genderless ถ้าจะเริ่มมาที่ Yacco ให้มาที่สาขานี้เลย ที่สุขุมวิทยี่สิบสาม เพราะว่าว้าวมาก <laughs> แบบโอ้โหเดินเข้ามาแล้วแบบ เฮ้ยมันเยอะกว่าทุกสาขาที่เราเคยไปคือบูมคิดว่าชิดลมกับกับเซ็นทรัลเวิลด์อะเยอะแล้วนะแต่ว่าที่เนี่ยเยอะแบบหลากหลายมากคือเราอาจจะไม่เห็นแค่เสื้อผ้าแต่มันมีเครื่องใช้เนี่ยเช่นแบบ หมอแบบ อยากได้มากเลย <laughs> เออเรารู้สึกว่ามัน มันมีอะไรให้ให้เราค้นหาดีนะครับที่นี่แล้วก็สำหรับเอาเป็นเอาเป็น รุ่นบูมแล้วกันเนาะอายุอายุประมาณบูมหรือว่าคนที่แบบเป็นผู้ชายแล้วอยากจะ หาอะไรที่แตกต่างเราคิดว่า Yacco เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ที่ฉีกแนวออกไป เพราะว่า ด้วยความที่มันถูกมองว่าเป็นยี่ห้อสำหรับอ่ะพูดตรงๆเนาะคนมีอายุหรือคนแก่เนี่ยมุมว่าเนี่ยคือจุดที่ที่เราจะ play กับมันได้สำหรับคนที่ชอบแต่งตัว เพราะว่าสีมันเยอะมากแบบ สีสเปกตรัมของสีนี่คือมีหมดเลยอ่ะเหลืองก็ไม่ใช่เหลืองเดียวคือมีเหลืองประมาณยี่สิบเหลือง แล้วมันสนุกอ่ะผมว่ายิ่งยิ่งถ้าอยากสะสมเนาะ <laughs> ผมว่ามันเป็นยี่ห้อที่น่าสะสมมากแล้วก็ด้วยคุณภาพของ Yacco ด้วยด้วย ฝีมือ craftsmanship ที่ใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ใส่มันจะมีความ as a person เรารู้สึก proud บางอย่าง ไม่ใช่ไม่ใช่พอได้ใส่แบรนด์เนมนะแต่มันเป็นความที่เราแบบใส่สิ่งที่มีสไตล์แล้วมันก็ correspond ความรู้สึกข้างในของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่งแล้วมันก็สนุกอ่ะ พูดมาสักขนาดนี้ เรามาถึงที่สตูดิโอขนาดนี้ก็ขอลอง mix and match สักสักสามลุคนะฮะลองดูซิว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ